ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เขาจะมาหาหอยนะครับ หอยปังครับไม้ที่เขามาดักปลาไหลอะครับ ของนี่มีหอยปังนะครับ เราก็เลยมาเก็บหอยไปก้อยครับเพื่อนนี่ มาครับมาเก็บหอยน้ำกันครับ นี่ครับคลองนี่แหละครับ หอยพอมีอยู่นะครับ จับน้ำไหล นี่ครับเพชรแล้วครับหน่อยหนึ่งนี่ ครับหอยครับนี่ เนื้อใหญ่ดีอยู่นะครับ หน่วยหนึ่งแมนบ่เนี่ย ตายยัง โอ้ยังไม่ได้ตายนะครับนี่ น้อยๆนะครับน้อยๆเขาเบานะครับ ครับ หน่วยหนึ่งครับ สามหน่วยแล้วครับ มีอีกบ่ข้างเทิงนี่ เบิดแล้วนะครับ ไปหาของไงเลยครับ โอ้หอยหลายอยู่นะครับนี่ มาครับมาเก็บหอยไปก้อยน้ำกันครับ อู้เป็นครับตุนแม่นึงอยู่พุ่นครับ ลมบ่น้อยเนาะ อู้ลงไหนครับลงไหนอยู่ ว้ายบ่แม่นตอนนี้ <laughs> จมไปแล้ว บ่จมนะครับเดี๋ยวไม่ไม่เคลียร์มากครับ เฮ้ยจมแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งจม เฮ้ยดีมากแล้วครับ ได้แล้ว หอยพอมีอยู่ครับ โอ้แมนไปอยู่นี่เฮ้ยอยู่นี่เป็น หาหกหน่วยนะครับพี่นี่ โอ้หอยลายครับหอยลาย ทางน้ำไหลนะครับโอ้นี่หน่อยนึงครับ ต้องหาเบิ้งดีๆครับ แบบไม่เห็นบังนะครับนี่ครับหน่วยนึง สองหน่วยครับอยู่นี่ เห็นบ่ครับนี่ โอ้หลายหลายหลายมีหน่วยใหญ่นะครับ อู้นี่ด้วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งครับ นี่เป็นหอยปังนะครับนี่ เปลือกเขาจะแข็งก็หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่กับเปียกอ่อนก่อนนะครับ เออ ลงไปอีกแล้ว ยุงก็กัดนะครับนี่ คันขาไปแล้วใส่เก่งขาสั่นมา พลาดแล้ว เฮ้ยนี่ครับ น้ำปลาหกก็มีนะครับนี่ น้อยๆเขาก็เบานะครับ เอาตัวน้อยใหญ่ครับ โอ้ยุงหลาย โอ้น้อยๆเอาอยู่บ่นี่เบานะครับนี่น้อยครับ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างกับฟังอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้หน่วยใหญ่ดีนะครับนี่ หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับโอ้ไปแล้วไปแล้ว หน่วยหนึ่ง สองหน่วยนะครับ โอ้เบิ่งเปลือกหอยตอนนี้ครับ ใหญ่เลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ อู้ใหญ่ครับครับ ตายแล้วนะครับนี่ ตัวบุยูแล้วครับ เหลือแต่เปลือกครับ หน่วยหนึ่งครับ ยุ่มกันเลยครับสองหน่วยครับ ไม่ตกละ สามหน่วยเลยครับ อู้นี่ครับหน่วยหนึ่ง ดำขมืออยู่ โอ้หน่วยหน่วยใหญ่ครับนี่ ไงเลยครับหน่วยนี้ครับ โอ้หอยไง ครับเขาก็ได้พ่อแล้วนะครับเต็มถุงแล้วครับนี่ พ่อได้ก้อยแล้วนะครับ ครับคลิปนี้กับพาทุกคนมาเก็บหอยนะครับ ไปก้อยครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ